วันนี้เราจะมาแข่งเกมเจ้าแห่งความเร็ว
ขาไม่ได้ใส่ขาไว้ก่อน ใส่ขาไว้ก่อน
โอ้โหใช้ไร
ไปแล้วโอ้ยเร็วมากเร็วมาก
เออคุณกินยังไงให้มันหมดว้าว
บางระมาดเย่เอบางระมาดเย่โอ้บางระ สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราอีกบางระมาด วันนี้เราจะมาแข่งเกมเจ้าแห่งความเร็ว ตายแล้วพวกมึงสามคนตายแล้ว
กูตายไงเนี่ย
ถ้าพูดถึงความไวนี่ป่าไวมากนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้เขาเล่นกันอยู่เดี๋ยวเขาเล่นกันอยู่นี่นี่เขาเล่นกันอยู่
เล่นอะไรอ่ะ เนี่ยนัดกันอย่างเงี้ยนัดกันแล้วไม่นัดเราเห็นไหม
ไม่ได้นะตาดูหูฟังเนี่ยเมื่อกี้เขาคุยกันอยู่เรื่องความเร็วฟึบฟับ
เอาไป
ปุ๊บปุ๊บเออ
แต่มึงมาโป้มาเงี้ยจบแล้ว
โอเคโอเคโอเคเอาไป
จบแล้วไม่เอาไม่เล่นกูไม่เล่นแล้วกู
ฟังก่อน
เอาคัดคัดคัด
ไม่เล่นแล้ว
เราจะได้ไม่ชนกันเจ้าแห่งความไววันนี้เป็นยังไง
เราจะมีเกมทั้งหมดสามเกมให้เล่น
อืม
หัว
ช้าแล้วไหนบอกไว
อ๋อกูช้าไอ้เหี้ยเกมนี้แพ้แน่เลย
ไหนบอกว่าไว
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เกิน
ไม่ได้แล้ว
หัว
แล้ว
หัว
แล้ว
หัว
หัวนี่
หัวแตกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยอ่ะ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 
เออต้องงี้
อ่ะมันจะมีทั้งหมดสามเกมเกมแรกจะเป็นเกมเปลี่ยนเสื้อผ้าไว
อ่า
เกมที่สองจะเป็นเกมกินไว
อือฮึ
เกมที่สามเนี่ยจะเป็นเกมเก็บของไว
อืม
และที่สำคัญนะเราจะมาแข่งเกมนี้โดยไม่มีของรางวัลก็ไม่ได้
เฮ้
เฮ้ย
ยเรา
ใครที่ชนะเกมเจ้าแห่งความไวเนี่ยจะได้รับรางวัลแต่รางวัลเนี้ยรอตอนที่ได้รับละกันว่าคืออะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อีกแล้วเหรอ
รางวัล Best Cinematic
ฮะ
อะไรกันเนี่ย
โอเค
ไปเริ่มที่เกมแรกแต่งตัวเร็วเริ่ม
กติกาเกมที่หนึ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็ว โดยแต่ละคนจะต้องจับฉลากเพื่อ mix and ไม่ match เสื้อผ้า กางเกงและเครื่องประดับ แต่งทั้งหมดในเวลาจำกัดเพียง ยี่สิบ วินาที นับคะแนนตามจำนวนชิ้นที่ใส่ทัน จะเป็นยังไงไปดู
กล้าไปไง
เกงก่อนเหมือนกัน Nope. นี่นี่เลย
สีมือแม่งสุดยอดเลยว่ะ
นี่ปั๊บหยิบนี่ขึ้นผ่านกะโหลก
อ่า
โผล่หน้า
โผล่หน้า
หน้ามีชื่อเสียง
พ่อแม่สบาย
พ่อแม่สบาย
มาเริ่มเลย
โอเคพร้อมจ้า
สามสองหนึ่งเริ่ม
ไปนัดไปไปไปเร็ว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 
กางเกงนะกางเกงไม่ถอดอะไรกางเกง
เร็วไอ้ได้พี่แล้วเร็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 วช้าแล้วช้าแล้วเร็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 ว ใส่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 
จะเล่นยังไงอะ
เฮ้ยก็ถือว่าครบนะ
ผมน่าจะเล่นไม่ได้ผมขอนิดนึงแล้วกันนะ
ใส่เกือบครบอันนี้เขาเรียกว่าสไตล์อะไรครับ
สไตล์
ต่อสไตล์แล้วสไตล์สไตล์แล้ว
ดูเหมือนดาว TikTok คนหนึ่ง
พี่แก้วพี่แก้ว
พี่แก้วพี่แก้วโบ
Vội vàng em đến đây rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vẫn trong lòng.
ไป
ต่อไปกล้า
กล้ามา
แยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
คนที่สองก็คือกล้า
พร้อมแล้วครับ
สามสองหนึ่งเริ่ม
ไปไปกันเร็ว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 ช้าไปช้าไปช้าไปเร็วเร็วเร็วนี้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 เร็ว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  ใส่ขาไปเลยใส่ขาไปก่อน ใส่ขาไปก่อนใส่ขาไปก่อน ใส่ขาเดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่ เสื้อก่อนเร็ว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 
หนึ่งไป You suck เอ้ยเอาอ่ะเอาอ่ะจากที่ผมดูนะครับตอนนี้กล้าขาดเสื้อแค่ตัวเดียว
หามาใส่กันนะไม่ต้องไปซื้อมาใส่กางเกงเนี่ยบอกเลย
พวกเขาบอกมากินด้วย อันนี้เป็นสไตล์อะไรก้า
อิตาลีครับเป็นแถวอิตาลี
อิตาลี
ใช่
ตั้งชื่อชุดให้หน่อยชุดนี้ชื่อว่าชุดอะไร
ชุดเอ่อ
เป็นคนขี้กัก
โอ้แม่งขี้กักว่ะ
โอเค
โอเค
มาต่อไป
ผมพร้อมแล้ว
พร้อมนะ
พร้อมนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอามือทิศเตรียมตัวนี่หมอนี่ขี้โกตลอด
มิดหัวมิดหัวชูมิดหัว
อ่าพร้อม
ไหม
พร้อมครับ
โอเค
กูเหมือนนินจาฮาโรติฮาโตริปะ
นินจาฮาโรติ
สาม
สองหนึ่งเริ่ม
ไปไปเร็ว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 อุ้ยช้า
ไอ้เหี้ย
ช้า
เขาเริ่มถอดจากตอนนี้เขาเริ่มจากถอดทุกอย่างนะครับถอดทุกอย่าง
ไปเลยเลยเลยตัด
เขาใส่เขาใส่ผ้าถุงสิบวิแล้วใส่ผ้าถุง
เลย ปูไปก่อนปูไปก่อนปูไปก่อน เร็วกว่านี้
ได้ไหม
ใส่ไปใส่ไปใส่ไปก่อน
หนึ่งศูนย์
나는 너무 이뻐 난 참 섹시해 미모는 나의
ถือว่าไม่เสร็จนะครับอันนี้อ่าแต่งอ่าให้โอกาสแต่งตัวครับให้โอกาสแต่งตัวครับอ่ะ
โอเค
mission fail นะบอกไปก่อนนะสองคนกับก้า mission fail นะ
มาต่อไป
สาม
จะใส่อะไรก่อน
เอาบอกว่าจะเอากางเกงก่อน
โอเค
สามสองหนึ่งเริ่ม
เอาเร็วเร็ว
ที่มึงไปเปลี่ยนรถนี่เขาเปลี่ยนอะไรบ้างวะ
เป็นโชว์พวกโชว์พวก
เร็วเร็ว
ทำอะไรอ่ะ
พวกโชว์ ไม่กล้าชวนคุย แปดแล้ว
แล้วรถนี่เขาเปลี่ยนทำไมเปลี่ยนตรงไหนนะ
เขาเปลี่ยนตรงเบรก
สองหนึ่ง
มากเลยนะ
มึงไปชวนมันคุยทำไมอ่ะไม่ต้องมีผ้าเลยพวกกูอ่ะ
ชุดเขาน้อยเขาได้เปรียบทุกอย่างเขาใส่ง่าย
กูใส่เป็นประจำอยู่แล้วรู้เลยว่าต้องใส่ยังไง
เกมแรกผ่านไปป๋าได้สามคะแนนผมใส่ได้แค่สองชิ้นได้สองคะแนน
ครับผม
นัดได้สามคะแนนใส่ได้สามชิ้นก้าได้สองคะแนนใส่ได้สองชิ้นครับเกมต่อไปดีกว่าเป็นเกมกินเร็ว
กติกาเกมที่สองกินเร็วโดยจะมีของกินสามอย่าง หนึ่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สอง น้ำอัดลมและสามแตงโมแตงโมแตงโมใครกินหมดก็ได้คะแนนไปตามลำดับ
มาอยู่ที่เกมที่สองนะครับเป็นเกมความไวแห่งการกิน
เรื่องกินเร็วเนี่ยพี่ป๋านี่ให้ข่าวว่ามีแชมป์อะไรนะแชมป์อะไรนะ
แชมป์ of the East กิมกึมกับกับกับเลย
แล้วมึงอ่ะแล้วมึงอ่ะ
ผมเป็นแชมป์
แชมป์กินเร็ว
แชมป์ผู้ฆ่ายักษ์แชมป์ผู้ฆ่ายักษ์
มันแจ็ค
อ๋อโอเค
พร้อมยัง
พร้อมครับ
สามสองหนึ่งเริ่ม
อุ้ยเพื่อรางวัลเว้ย พวกพวกนี้ไม่เข้าใจทฤษฎีครับผมถ้าอยากกินเร็วก็ต้องให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยกินจะได้กินได้ทีเดียวเลยแต่ถ้ามากินร้อนแล้วก็หยุดร้อนแล้วก็หยุดสุดท้ายไม่ได้กินไม่ต้องรีบเลย ค่อยๆเป่าไปเรื่อย
ๆร้อนยังไส้อ่ะ
เนี่ยเห็นปะร้อนแล้วก็กินแล้วก็ร้อนเห็นปะก็กินได้แป๊บเดียวเพราะฉะนั้นเป่าให้หายร้อนก่อนแล้วค่อยกิน อุ้ยจะหมดแล้ว
มันกินเลยเหรอ
ไม่กินเลยผมรอให้มันหายร้อนก่อน
มึงอ้าอ้าหนาเออเออเออได้
กูนึกว่าโดนกระทำชำเราผมสงสารสงสารสงสาร
คนพบทฤษฎีใหม่ได้หนึ่งอย่างครับต้องอย่าให้มันโดนลิ้นเยอะเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ
ไม่ไม่
ช่วยได้จริงครับลองดู
ย้อนย้อน
เข้าคอ นั่นแข็ง หมดแล้วครับ
เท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 ให้ดูไม่ใช่ไม่ใช่เทของกู เฮ้ย
เฮ้ย
หมดแล้วครับครู
ไปต่อไปต่อ
หมดแล้วครับครู
เดี๋ยวมึงรู้
ไปต่อไปต่อเลยพี่หมีเร็ว
ยังอยู่ในเล้าหมูเลยโอ้โหข้างข้างอยู่ได้
ไปอยู่ด้วยกันเลยสองคน
หมดแล้วครับครู
ไปต่อ
หมดแล้วครับครู
เขาเทน้ำของผมเขาโกงอ่ะครูนี่หักคะแนนด้วยนะอย่าลืม
เอ้ยผมเหมือนกำลังจะตาย ผมจะอ้วกแล้วผมก็ปวดหัว เออคุณกินยังไงให้มันหมดอ้วก
กินเปลือกด้วยเลยก็ได้อย่างนั้นนะ ผมไม่ไหวแล้วครับครูกางเกงผมมันรัดมากเลย
กางเกงมันรัดพุงมากเลยครับครู
ครูครับเขากินเปลือกไปด้วยครับครู
ผมไม่รู้ตัว
เขาเกินไปแล้วพอเถอะ
หมดยังอันนี้เอามา
พอเถอะ
หมีได้ที่หนึ่ง
เออกูให้
ที่หนึ่งป๋าเขาใกล้ที่จะกินแตงโมเสร็จแล้วกาก็ใกล้แล้วกากาในมือหน่อยกาในมือหน่อยกา นี่ ไม่เร็วแล้วเราอะกาละกากาเร็วๆกามีโอกาสที่จะแทงป๋านะ
อ๋อรู้แล้ว อุ้ย อุ้ย โดนจมูก
เราเล่นมุกเราเล่นมุกอีกแล้ว
ครู
โอเค
เย้
ตอนนี้นะครับเป็นการชิงที่สามถ้าให้ผมดูด้วยตาเปล่าอย่างนี้ผมบอกเลยว่ากล้าน่าจะได้ที่สามไป นินจาฮาโตติสเร็ว นินจาฮาโตติสเร็ว
โอเคโอเค
แล้ว
กล้าได้ที่สามไประหว่างนี้เราก็มาคุยกันดีกว่ารอ
รอนัดกินให้ให้
เอา ก็มันจบแล้วอ่ะ
ไม่จบ
หมีได้เพิ่มอีกสี่คะแนน
กินเสร็จแล้วเราก็ต้องไปย่อยกันไปต่อกันที่เกมที่สาม
และกติกาเกมที่สามสไลด์หนอนเก็บของทุกคนจะต้องพยายามสไลด์ตัวเพื่อไปหยิบขวดน้ำสามขวดจากอีกฝั่งมาอีกฝั่งให้ได้เร็วที่สุดโดยคะแนนจะเป็นไปตามลำดับทำเวลาได้น้อยไปจนเยอะสุดไปเลย
คนแรกของเกมสไลด์หนอนเก็บของก็คือนัดนะครับนักกีฬาพร้อมไหม สามสองไป
ไป
ไปแล้วเร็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 ว ไปดิไปดิเอาไปไปแล้ว
จะเวลาอยู่นะจะเวลาอยู่นะ
ไปเลยไปอีกไป
ไปอีก
คานไปคานไปกระดึ๊บไปกระดึ๊บไป
ไม่ลื่นเลย
คานมือไป
ไป
ไปแบบปลาช่อนไปแบบปลาช่อน
เฮ้ยขากลับอ่ะ
ขากลับขากลับ
กลับไปวางไว้
ขวดเดียวพอ
ไป
เฮ้ยเหมือนแบบฝึกทหารมาคนนี้เขาฝึกทหารมา
เป็นนี่หว่ามันเป็นตรงมันได้
อะไรว่าเด็กมีนายคนนี้ ไปเออไปไปอีก
เฮ้ยถ้าเกิดหงายหลังเร็วกว่าบ้าง
เออหงายหลัง
ฮึบเฮ้ยเร็วเร็วอยู่เร็วอยู่ มาไกล
ไม่เร็ว
ไปอีกไปอีก
ยายแก่ที่บ้านฉันจะมีความสามารถมากกว่านายเลย
ทำเวลาได้ไม่ดีนะ
โบกมือสาวๆหน่อยโบกมือสาวๆหน่อยโบกมือทักทายสาวๆก่อน
อยู่เทพลีลากูอย่างเท่เลยอยู่เทพลีลากูอย่างเท่เลย
ทำเวลาไปหนึ่งนาทีห้าสิบห้าวินาที
รู้สึกยังไงบ้างกับเกมนี้
ผมว่าผมชนะไม่มีใครที่จะเร็วกว่า
คนต่อไป
กล้า ถ้าพร้อมแล้วก็ ไป มาแล้ว
ไป
ไป
ไป เป็นทหารอ่ะมันเฮ้ยอย่าใช้ขาอย่าใช้ขาเลยนาบลงไปกับพื้นมือมีไว้ทำไมเกี่ยวไป
เกี่ยวเหี้ย
ความเร็วเท่านั้น
ยาว
กลับไป
ไปเลยเร็วมาก
มันใช้ขวดดัน
อีกนิดเดียวจะถึงแล้วไปเก็บขวดมา
ไปเก็บขวดมาตั้งแล้วกล้าไปตั้งตั้ง
เร็ว
ไปไปอีก
กลับไป ไป
โอ้ย
พ่อแม่นายจะรู้ไหมว่านายต้องทำอะไรอย่างนี้
นายไม่อยากได้รางวัลเหรอ
เออ
ไปเร็วกี่นาทีแล้วครับ
หนึ่งนาทีสี่สิบเอ้ยหนึ่งนาทีสี่สิบสอง
เออใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไปเร็วอันสุดท้าย
อันสุดท้ายกลับมากลับมา เวลาที่กล้าทำได้ไปคือสามนาทีสิบวินาทีเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวรู้ บอกเลยเดี๋ยวรู้
คนต่อไปก็คือคุณหมี
เย้ นักกีฬาท่านที่สองประจำที่เรียบร้อยแล้วพร้อมไหม
พร้อมครับ
นักกีฬาเข้าที่
ระวัง ไป ได้
ไปแล้วออกตัวไปอีกรอบหนึ่ง
ไป ไป
ใช้ขาโกง
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอะไร ไปแล้วโอ้ยเร็วมากเร็วมาก
รอรอนี่ดีกว่า
โอเคโอเคโอ้ยเร็วอยู่เร็วอยู่เร็วอยู่เอาได้ได้ดีไป
โอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เสียงดังตับตับตับ
โอเคคนแรกถึงแล้วกลับมากลับมา
มีไปอย่างนี้ไปแนวราบอะไปแนวราบมันไปได้
ไปแล้ว
ไปไปเร็ว
เหนื่อยจริง
ไปดิ
ไม่เร็ว
ไปก่อนเร็วเร็ว
นายไม่อยากชนะหรือไง เอาไปไป
ไปกรรมการเบรกกรรมการไม่เห็น
เออแหละ
เร็วขึ้นเยอะเร็วขึ้นเยอะ เร็ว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 ไปถึงแล้วไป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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อย่ายอมแพ้สิ
ใช้อกอันใหญ่โตของนายให้เป็นประโยชน์
ไปไปเร็วเร็ว
อย่าใช้ขาเข้าใจไหม
ค่อยไป เย้
เออได้ได้ถ้านายคิดว่านายถึงนายก็ทำไป
นายคิดว่าการจับไอ้จ้อนแล้วไปข้างหน้าแบบนายมันทำให้นายถึงเส้นชัยได้นายก็ทำไปของนายเป็นที่พึ่งของนายคนเดียว
ใช่ นายต้องพึ่งตัวนายกับ
มาแตะพื้นด้วย
ไปก่อนเออ ไป
เอ้
สี่นาทีสิบสี่วินาที
โอ้นายมันกากเสียเหลือเกิน เดี๋ยวต่อไปนะครับตาพี่ป๋าตบมือ
มาดูกันว่าเขาจะสามารถคว้าชัยชนะในครั้งนี้ไปได้หรือไม่
หรืออาจจะไม่ได้ พร้อมหรือเปล่า พร้อมแล้วก็
ก็ ไป
จับเวลา
เอาละครับเริ่มด้วยการไถหน้าไปอย่างช้าๆตอนที่หล่นจากเก้าอี้นะครับ
เขามีประโยชน์อันนี้
หล่นเหมือนกับตะเกียกตะกายตัวของตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แองวัน
คนนี้เขาเรียกว่า
เขาใช้ขาหรือเปล่าครับเนี่ยเขาเรียกว่าใช้ขาหรือเปล่าเหมือนกับคนที่กำลังตะเกียกตะกายและเรียกคนมาช่วยแต่
เฮ้ยเขามีท่าใหม่อีกแล้วครับคุณก้า
ท่านี้นะครับเขาเรียกว่าท่า fishing dry นะครับก็คือปลาที่ตกขึ้นมาจากมหาสมุทรแปซิฟิกที่ตกขึ้นมาอยู่บน
ถอยถอยเหมือนเดิมครับถอยเหมือนเดิม
สามารถจะว่ายน้ำได้
หนึ่งนาทีสามสิบแปดครับคุณไวมากนะครับเร็วครับทำเวลาได้ดีครับอีกนิดนึงครับ
เขาได้รับรู้ว่าการหาเงินนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวเชียว
ยังไม่ถึงครับเอาให้ถึงครับ
ถึงแม้ว่าเขาจะมีหมวกยูนิคอร์นที่สวยงามและน่ารักแต่ว่าดูเหมือนอุปสรรค
เอาให้ถึงครับ
นี้จะไม่ได้ถูกแก้ปัญหาด้วยหมวกยูนิคอร์นของเขาเลย เขาพยายาม
ตอนนี้เขามีคนช่วยครับมีคนช่วยเขาอยู่ครับ
ดูเหมือนว่าเพื่อนจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเสมอจริงๆนะครับเนี่ย
ไปครับอันสุดท้ายแล้วครับอันสุดท้ายแล้ว
เป็นการใช้ในการสปริงตัวและหมุนไปเรื่อยๆและพลิกตัวได้ดีนะครับ ตอนนี้กางเกงของคุณปู่ของควีนอลิซาเบธได้ดึงถูกดึงออกไปแล้ว
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ป๋าเสร็จเรียบร้อย
ดูเหมือนกรรมการของเราจะไม่เห็นนะครับกรรมการของเรา ว่าเขาสำเร็จแล้วกรรมการของเรากำลังติดธุระอย่างอื่นอยู่ทำให้ดูเหมือนว่าตอนนี้เราต้องเพิ่มเวลาไปอีกเรื่อยๆนะครับเขาจะไม่ได้สำเร็จง่ายๆเลยจริงๆนะครับบอกเลยในครั้งนี้เวลาก็ยังเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า
ตอนนี้กรรมการ
กรรมการจะหันกลับมา
สัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อย
ผมว่าผมชนะแต่กรรมการไปไหนเนี่ย
ครับกี่นาทีครับเมื่อกี้
สี่นาทีสิบสองวิ
โอเคโอ
ป๋าทำเวลาได้ไปสี่นาทีสิบสองวินาที ถือว่าเวลาคุณทำได้ดีมากเลยนะครับ
ครับ
ผมว่าผมดีกว่าแล้วนาทีแรกอ่ะ
และการแข่งขันสไลด์หนอนเก็บของก็จบเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าว่าใครได้กี่คะแนนไปกันเลย
ผลการแข่งขันเจ้าแห่งความเร็วมีคนได้ที่หนึ่งสองคน
โอ้ย
กล้า ถอยหลังไปค่ะ
อ้าว
โดนตัดไฟ
เฮ้ย เป็นฉันบ้างเนาะ
นั่นเดินหน้าขึ้นมาค่ะ
เฮ้ย
หมี หมี ถอยหลังไปค่ะ
เฮ้ย
ป๋าเดินหน้าขึ้นมา
เอาแล้วครับในเมื่อคนที่ได้ที่หนึ่งมีสองคนเราจะมีเกมการตัดสินเป็นเกมชี้ชะตาว่าใครคนนั้นจะเป็นเจ้าแห่งความไวเชิญเกมเลยครับ
เกมทายใจห้ามหันตรงกัน
กันกัน
นับยังไง
สามแต้มไง
หนึ่งสองสาม
ลีลาเหลือเกิน
เร็วๆหน่อย
ลีลาเหลือเกิน
หาหาไปอ่านัดหนึ่งคะแนนต่อไปเป็นตาป๋าป๋าจะทำได้หรือไม่ไปดูกัน
ห้าฮือฮับ
อ่า
ฮ่าฮือ
อ่า นัดสองแต้มป๋าจะตีตื้นไม่ได้หรือไม่
ห้าฮือฮับ
อ่า
ฮ่าฮือฮึ
และผู้ชนะก็ได้แก่นัดเจ้าแห่งความไวคนแรกของบางระมาด
ขอเชิญรางวัลครับผม เย้
มีรางวัลสำหรับที่สองด้วยนะ
มาครับ
ที่สองที่สองหันหลังก่อนครับหันหลังก่อนครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะครับ
ว่าในวันนี้ ฉันไม่ต้องการรางวัล
ดีกว่าที่หนึ่งดีกว่าที่หนึ่ง
นัดก็ได้เป็นเจ้าแห่งความเร็วของบางระมาดไปได้ที่สุดนะครับผมเอาล่ะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วซื้อยาพาราให้กับพวกเราด้วยนะตอนนี้รู้สึกหนักหัวมากๆ
ต่อไปเราจะเป็นเจ้าแห่งอะไรคอยติดตามกันนะครับ